น้องแอมก็เลยคาดว่าคลิปเนี้ย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม มายคราฟ กันนะครับ
ติดต่อไปหา
มีเชนดู มีใจแก้วไม่ได้
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับการฆ่าหันศพน้องแอมแน่นอน
โอเคครับ
ไปฟังเสียงเสี่ยโป้กันหน่อยค่ะ
ผมรู้จักกับเตี้ยวเนี่ย ได้หนึ่งเดือน
เกรเกรเกรเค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  เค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 ครับผมขอตัดนะ มาแล้วนะท่านผู้ชม นี่มา จะมาดูเซิร์ฟนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เติมยศนะครับ นะครับมาเติมยศกันได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เติมยศนะครับก็มางานกันได้ โอเคครับ มา อันก็จะเป็น ที่ไปเล่นนะครับเนี่ย ต่างๆเลย เข้าไปเล่น พี วี ก็ได้นะ โอเคส่วนตรงนี้นะ ก็เป็นกฎงานกันนะ มันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ อันก็เลย โอเคนี่ครับก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายตรงนั้นก็เป็น วันเล่นนะบ๊ายบาย